สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรลดเลือนริ้วรอย ใครที่มีปัญหาที่มีริ้วรอยที่มีผิวไม่กระจ่างใส มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเลยนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะค่ะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เจลวัสลีนนะคะนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนชานะคะไปนี่เลยนะคะ คือมะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวเขาจะมีกรด AHA เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ใช้ น้ำส้มสดก็ได้นะคะ หรือน้ำสับปะรดหรือน้ำมะเขือเทศใช้แทนกันได้เลยนะคะ หรือใครจะใช้น้ำมะขามเปียกก็ใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเรามาคน2ตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเติมส่วนผสมตัวอื่นลงไปนะคะ ถ้าเขาหนืดเราเติมน้ำผึ้งลงไปได้อีกเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ ให้เข้าออกเร็วๆหน่อยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ นี่นะคะ พอเขาโดนน้ำมะนาวลงไปนะคะเขาก็จะละลายออกมาแบบนี้ก็จะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ทำได้ทีละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ แต่แนะนำให้ทำตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำมะนาวนะคะ นี่เลยนะคะ เราตีให้เนื้อครีมมาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เรามาพอกเลยนะคะ ใช้มือเลยนะคะเขาจะได้ง่ายดีจะได้เกลี่ยง่ายนะคะ ในส่วนคนจะพอกหนาๆเลยนะคะ พอกหนาๆแล้วก็ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากที่เราไปล้างออกแล้วเราจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ ผิวของเราเนี่ย จะใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ผิวของเรานะคะ จะใสจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ จะไม่ทำให้ผิวของเราแห้งกร้านนะคะ นี่ค่ะเราพอกแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ แล้วก็ไปล้างออกวิธีล้างออกวาสลีน ใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดก่อนนะคะ หรือใช้ผ้าเช็ดตัวชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาเช็ดเช็ดออกแล้วเราก็ไปล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ